เมื่อวานมีอีกหนึ่งข่าวที่คนติดตามกันเยอะพอสมควร
อือฮึ
มิ้น
ค่ะ
คุณเชาเชา
อะไรครับ
ทนายเกิดผลเนี่ยคือหวยสามสิบล้านมา
อื้อฮือ
คือภาพมัน
แต่อันเนี้ยนะ
<chuckles>
ซ้ำรอยไหมหรือยังไง
มันไม่ไม่ซ้ำ
คือ คือคนละแบบกับลุงจรูญ
มันมองต่างมุม
อืม
คนละแบบ
มันมองต่างมุมน้องเ
ใช่
อะฮะ
พราะอันเนี้ยคู่สามีภรรยาที่หนองกระทุ่มนะฮะที่อุทัยธานีเนี่ย
ครับ
เขาสั่งซื้อสลากจากออนไลน์
อืม
ค่ะ
นะเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยชุดห้าใบประจำวันที่หนึ่งตุลาคมกับเพจดังเพจหนึ่งแบบเก็บเงินปลายทาง
ครับ อืม
เจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สอง
นี่ครับ
ปรากฏว่าเลขที่สั่งซื้อเนี่ยมันไปดันถูกรางวัลที่หนึ่ง
ปังไม่ไหว
<chuckles> มันไม่ไหว
มันยิ่งกว่าปังไม่ไหวอีกถ้าเขาถือลอตเตอรี่อยู่หมายถึงว่าเขาจะได้เป็นเงินเจ้าของเงินสามสิบล้านบาททันทีมิ้น
เออ ครับ ห้า ใบ
อืม
ห้าใบสามสิบล้านบาท
ห้าใบ ใบละ หกล้าน
ค่ะ
เขาจะได้เป็นเจ้าของทันทีแต่ปรากฏเขาบอกแม่
ครับผม อืม
สั่งไปแล้วเนี่ยทำไมไม่มาส่ง
อืม
ทางเจ้าของร้านก็บอกจะส่งได้ยังไงอ่ะ
อะฮะ
ก็เวลาจะส่งมันจะต้องโทรศัพท์ไป
ใช่
แล้วก็จะต้องบอกว่า
อือฮึ
รับของหน่อยไหม
เก็บเงินปลายทาง
ทั้งคู่เขาออกมาเปิดเผยเรื่องราวพร้อมกับเดินทางไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันนะฮะ
ครับ
ที่อำเภอทับทับทันเพื่อเรียกร้องขอความยุติธรรมในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกับตัวเองเนี่ย
อือฮึ
จนวันนี้นะเสียงมันแตกออกเป็นสองฝ่าย
ใช่
คือว่าเหตุการณ์ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบเก็บเงินปลายทางสรุปแล้วเมื่อเราไม่ได้ถือหวยไม่ถือถือลอตเตอรี่อะ
อืม
ค่ะ
ลอตเตอรี่อยู่ที่ร้านออนไลน์อยู่อะ
อะฮะ
ใครจะได้เงินอะ
นี่ไง
ใครเป็นผู้ถือสิทธิ์ตัวจริง
ทางต้นเพจ
อืม
ทางต้นร้านเขาก็บอกว่า ทางต้นทางเนี่ยเขาบอกว่าขายให้กับคนอื่นไปแล้วมด
แล้วเขาพูดว่าไงรู้ไหม
อืม
ก็ร้านนี้ยังไม่ได้คนนี้ยังไม่ได้จ่ายเงินไง
ใช่
เออ
นะครับ
คืออันเนี้ยล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ของนายสมเกียรติครับนายสมเกียรตินี่คือผู้สั่งซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกับเพจดังกล่าว
ครับ
โดยปัจจุบันเนี่ยตำแหน่งเป็นสมาชิกอบตหนองกระทุ่มนะฮะหมู่ที่สิบหกพร้อมเปิดเผยว่าเนี่ยหลังจากเดินทางไปแจ้งความแล้วนั้นน่ะก็ได้ติดต่อทนายเกิดผลซึ่งทนายก็รับทำคดีดังกล่าวให้
อือฮึ ครับ
ทำให้ตนเนี่ยรู้สึกสบายใจขึ้นมา
อืม
ตอนแรกก็ค่อนข้างมั่นใจอยู่แล้วเพราะว่าตัวเองเป็นผู้ซื้อโดยถูกต้องเพราะปกติก็เคยสั่งซื้อแบบเก็บเงินปลายทางเมื่อส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้แล้วเนี่ยเขาบอกนั่นเป็นการซื้อขายสำเร็จแล้ว
ครับ อืม
ใช่เหรอ
อา
อันนี้ก็แล้วแต่คน
ถูก
นะครับต่อมาเนี่ยทางเพจก็ยังไม่ได้มีการติดต่อกลับมาแต่ช่องทางการติดต่อสื่อสารเพจนั้นน่ะยังคงติดต่อได้ตามปกติซึ่งทางเพจยืนยันคำเดิมว่าโทรศัพท์ติดต่อแต่ไม่สามารถติดต่อผู้ซื้อได้
ใช่ครับ
ทางเพจก็ว่าอย่างนั้น
อืม
ในวันที่ ยี่สิบสาม นะ
เขาต้องการที่จะให้จ่ายเงินด้วยซ้ำไป
อือฮึ
นะฮะทางเพจให้สัมภาษณ์กับบางสื่อว่าได้ทำการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลชุดดังกล่าวกับลูกค้าคนอื่นไปแล้ว
ครับ
ก็คือมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งเอาไปแล้ว
อา ใช่ครับ
ตรงเนี้ย ทุกๆการดำเนินการทางกฎหมายนั้นขอยกให้เป็นหน้าที่ของทนายเกิดผล
อา
ขณะที่ทางแฟนเพจของทนายเกิดผลแก้วเกิดนะฮะก็ได้มีการโพสต์ข้อความว่าในการซื้อขายเมื่อคำเสนอและคำสนองถูกต้องตรงกันสัญญาย่อมสมแต่ยังไม่ได้จ่ายเงินนะทนาย
อา แต่ทนาย
เออ
กรรมสิทธิ์เนี่ย
อะฮะ
ย่อมเป็นของผู้ซื้อทันที
ครับ
เมื่อกรรมสิทธิ์หรือลอตเตอรี่เป็นของผู้ซื้อโดยชอบโดยกฎหมายแล้วผู้ขายที่ครอบครองไว้ย่อมมีหน้าที่ต้องส่งมอบลอตเตอรี่ที่ถูกต้องให้กับผู้ซื้อ
อา นะครับ ทนายเกิดผลบอกไว้แบบนั้น
เขาบอกการที่ผู้ขายเนี่ยครอบครองลอตเตอรี่เอาไว้แล้วเบียดบังเป็นของตนหรือบุคคลอื่นโดยทุจริตย่อมมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์ตามมาตราสามห้าสองผู้ใดครอบครองทรัพย์ซึ่งเป็นของผู้อื่นหรือผู้ที่เป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยน่ะต้องโทษระวังจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อืม ครับ
คดีนี้ไม่สามารถเจรจากันได้
อืม
นะฮะคือเอาง่ายๆทางฝ่ายหนึ่งอ่ะสมมติฉันไปซื้อกับมิ้น
อา
ค่ะ
มิ้นให้คำตอบบอกว่าอ้าวก็โทรมา confirm พี่มดดำแล้วพี่มดดำมารับโทรศัพท์
อืม
อืม
แต่มี
โทรมา สอง ครั้งแล้ว
อ่ะเขาไม่รับโทรศัพท์
ใช่
ก็จะส่งหวยแล้วไม่รับโทรศัพท์
อือฮึ
ปัญหาอยู่แค่ว่ามันผิดอยู่ที่ว่ามันถูกรางวัลที่หนึ่ง
ถูก
อืมเ
นะครับ
ถูกต้องไหม
พราะถ้าลอตเตอรี่เซตนั้นไม่ถูกก็จะไม่เกิดเรื่องเลย
ก็นี่อ่ะ
ใช่ถูกถูกต้อง
นี่คืออีกอีกอีกเสียงที่แตกออกไปอ้าว
อืม
แล้วถ้ามันไม่ถูกล่ะ
อะฮะ
ไม่ถูกล่ะจะเป็นเรื่องไหมล่ะ
อืม
อืม แต่นี่ที่ทนายเกิดผลบอกแปลว่า ต่อให้ยังไม่จ่ายเงิน แต่ถ้าตกลง
เขาบอก
confirm แล้ว
ใช่
แปลว่ากรรมสิทธิ์ตกเป็นของผู้ซื้อถูกไหมคะ
ผู้ซื้อแล้วอะฮะแม้จะยังไม่จ่ายเงินก็ตาม
หมาย หมายถึงว่าเขาเขาบอกโอเคแหละการซื้อขายทางร้านเนี่ยโทรมา confirm
อืม
อืม
ว่าคุณเอาไหมเบอร์นี้เอาไหม
อืม อืม
เอา ผมว่าเราบอกเอาตกลง
เอาอ่ะปรากฏว่าเจ้าคนที่ซื้ออ่ะกดแค่อีโมจิกลับไป
ใช่
โอเคอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะก็คือเป็นรูปยกนิ้ว ยกนิ้วโป้ง แต่ว่ากดกลับไปเนี่ยวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็คือเขาถามวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม เสร็จแล้วเขาโทรมา สอง ครั้งในวันที่ ยี่สิบสาม ไม่ตอบวันที่ ยี่สิบสาม ผ่านไปอีก สอง วัน ค่อยกดยกนิ้ว
แต่ประเด็นคือต้องดูว่าถ้าเกิดสมมติเขาตอบมาวันที่ ยี่สิบห้า ยกนิ้วแล้วทางร้านได้ตอบกลับมาไหมว่าคุณไม่ได้ตอบกลับมาในณวันที่เราถามไปก็เลยขายให้คนอื่นไปแล้ว
ถูกต้อง ทางเพจชี้แจงไปแล้ว
นึกออกไหม คือถ้าแบบถ้าบอกแบบนี้มาเพราะเพจบอกว่าต้องขออภัยที่ไม่ได้แจ้งใช่ไหมคะว่าไม่ได้ไม่ได้ว่าขายให้คนอื่นไปแล้ว
ใช่ครับ อืม ถูกต้อง
เนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบบาท
อันนี้คือไง ยกประโยชน์ให้จำเลยเหรอหรือยังไงดีรับครับเก็บเงินปลายทาง
อา นะครับ
อ๋อนี่เขาก็ตอบว่ารับแล้วนี่ยี่สิบสาม
อันนั้นต้องดูวันเกิดวันที่ยี่สิบสามแต่หลังจากนั้นปุ๊บเขาจะต้องทำการจัดส่ง
อืม ครับ
ถูกต้องไหม
อืม
นะครับ
เหมือนกับมีแก๊กกดกดนิ้วอ่ะไป
ก็คืออันเนี้ยก่อน คุยก่อนเสร็จแล้ว รับครับ เก็บเงินปลายทาง แล้วก็บอกชื่อที่อยู่
อ่ะ
ก็จะซื้อวันที่ยี่สิบสามอ่ะสรุปง่ายๆ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ใช่ อะฮะ
จะซื้อยี่สิบสาม
ครับ
ปรากฏวันที่ยี่สิบห้าถ้าสมมุติเราคิดในอย่างแง่บวกนะ
อืม
ค่ะ
ทางร้านจะจัดส่งให้
อาใช่
อืม
ปรากฏเอา confirm ไหมจะซื้อเนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบบาทจะ
อืม อืม
อืม
ซื้อไหม
ครับ
อืม
ลูกค้า ก็ไม่ได้ใส่เบอร์โทรศัพท์
ใส่ค่ะ
ไม่ใส่ไหมฮะใส่มาใช่ไหม
ใส่ค่ะ
ใส่ค่ะ
ใส่
อ่ะปรากฏว่าส่งเหมือนกดกดกด
แต่ แต่ทางนั้น ทางเจ้า เจ้า เอ่อ ต้นสายเนี่ยเขาโทรไป สอง ครั้งมด หลังจากที่เขาบอกว่ารับครับ
ไม่มีคนรับ
เก็บเงินปลายทาง เขาก็โทรไปเลยเพื่อจะยืนยัน confirm
อืม
เพราะว่าเขาจะได้ให้เก็บเงินปลายทาง แต่พอคุณสมเกียรติเนี่ยเขาไม่รับ สอง ครั้งตอน หกโมงกว่าๆ สองสายไม่ได้รับ แล้วก็มาโผล่อีกทีวันที่ ยี่สิบห้า โดยรูปกด confirm ก็คือเป็นรูปยกมือยกนิ้วเนี่ยนะครับ ทางร้านเขาก็เลยบอกว่า ถ้าสมมติว่าเป็นทางร้านเนี่ยก็คือต้องยืนยันตัวตนถึงจะส่งไป เพราะว่าจะต้องเก็บเงินปลายทาง เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับปฏิเสธไปไกลๆว่าไม่ติดตาม อ่า อ่า ลอตเตอรี่ อ่า สองใบ อ่า ห้าใบนี้ แล้วก็ทางร้านเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือหลักการซื้อเนี่ย ตอนแรกก็คือต้องเก็บเงินก่อน แล้วค่อยแต่เก็บเงินปลายทางเนี่ย อันนี้คือเป็นแบบเทคนิคของ
อืม
ของร้านบางร้านเพื่อจะดึงใจลูกค้า
อืม
จริงๆแล้วต้องยื่นหมูยื่นแมว
อืม
ตกลงซื้อปุ๊บโอนตังเลย แล้วก็ค่อยส่งลอตเตอรี่ไป
อืม
อืม
นะครับ แต่นี่คือเป็นแบบว่า อ่ะ เอาใจลูกค้าคือเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับ
อืม
ไม่เป็นไร แต่พอ อ่า พอไม่รับโทรศัพท์มาทีนี้มันก็เป็นเรื่องเลย
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าลอตเตอรี่ของเขาเนี่ยมันมีอายุ อายุของลอตเตอรี่ ถ้าสมมุติว่า ยี่สิบสาม ไม่ส่ง อ่ะ ไม่ ไม่รับปุ๊บเนี่ย วันที่หนึ่งเนี่ยมันจะออกแล้ว ถ้าสมมุติว่าส่งไปแล้วมันตีกลับมาเนี่ย
อืม
กลัวว่าลอตเตอรี่ถูกต้องเขาก็ไม่ได้กำไร
เขาเสีย อืม
เขาก็ขาดทุน
อันเนี้ยมินว่าสองฝั่งคือ
คือยังไงอ่ะ
ร้านน่ะแจ้งไม่ชัดเจน คือจริงๆแล้วร้านน่ะต้องแจ้งตั้งแต่ ยี่สิบสาม เลยว่า
ใช่
เอ่อ ติดต่อแล้วติดต่อไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้ไม่รับการยืนยันขออนุญาต cancel หรือว่ายกเลิกนะคะ
อ่า
อ่าถูก
ถ้าร้านแจ้งอันนี้มาปุ๊บเนี่ยทุกอย่างจบ
เข้าใจได้
ประเด็นคือพอร้านไม่ได้แจ้ง แล้วทีนี้เขาก็ยกนิ้วกลับไปโดยที่ไม่มีความหมาย
อือฮึ
แต่ก่อนหน้านั้นเขายืนยัน confirm ไปแล้วว่าเขาจะซื้อ
ใช่
ถึงแม้ว่าเขาจะหายเงียบไป แล้วพอไปดูกฎหมายมันดันเข้าข้อกฎหมายว่า
อืม อืม
ในเมื่อคำแบบสนองเสนอตรงกันปุ๊บเท่ากับกรรมสิทธิ์เป็นของผู้ซื้อ คราวนี้มันเลยยุ่ง
อืม
อันเนี้ยจริงๆอย่างที่ทนายเกิดผลบอก ต้องเจรจา แต่ประเด็นคือจะเจรจายังไงเพราะเงินเยอะมาก
สามสิบ อืม
จะเจรจายังไงเพราะเงินเยอะมากมินว่าเจรจา
ใช่
เป็นฉันก็ต้องสู้ถึงที่สุดเหรอวะเจ็ดร้อยกับสามสิบล้านบ้า
ไม่ลงตัวแน่ๆ ก็ก็คือ ก็คืออาญากับแพ่ง
อ๋อ
นี่ต้องดูประเด็นว่าแล้วร้านขายชุดเนี้ย
มันไม่มีอะไรเสียนี่
ให้ใครไป
ถูก
มันจะไปมีบุคคลที่สามที่อาจจะต้องซวยเพิ่มด้วยสมมติว่าถ้าเขาเป็นคนที่ซื้อไปอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เพราะว่า อือฮึ
มันจะต้องมีตัวละครอีกคนนึงมาหารร่วมหรือเปล่า
เพราะคุณสมเกียรติเขาไป อ่า แจ้งความแล้วก็อายัดแล้วนะฮะ สำหรับ อ่า หวยเลขชุดนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
แต่คุณสมเกียรติก็ต้องตอบด้วยว่าทำไมคุณติดต่อไม่ได้แล้วก็สองวันให้หลังคุณเพิ่งจะมาแบบว่า
อืม
อ่ะ แล้วคำตอบไม่ใช่ คืออันเนี้ยมองสองมุมเห็นใจคนขายด้วยอะ
ถูกต้อง
ว่าเป็นแบบเอาคุณเงียบหายไปเลยอะโทรก็โทรไม่ได้แล้วเขาจะยังไง บางทีคนขายก็ไม่รู้ว่าลูกค้าดึงเชงหรือเปล่า ตอนแรกว่าจะเอาหลังๆอุ้ยเจ็ดร้อยยี่สิบไม่เอาดีกว่า
อ่า
มันก็มีเหมือนกันแต่เราไม่รู้ว่าเจตนาจริงๆเป็นยังไงอันเนี้ยให้ตำรวจต้องให้ตำรวจเป็นคน
แต่พี่สม
เป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ย
พอล่าสุดพี่สมเกียรติบอกว่าถ้าสมมติว่าคุณโทรมาไม่ได้เนี่ย ติดต่อไม่ได้ทำไมคุณไม่แชทไลน์มา มาหาล่ะ มาคุยกันทางไลน์ที่เราซื้อขายกัน
อ๋อก็เขาส่งไปยี่สิบสามไงคะ แต่ว่าพี่สมเกียรติตอบยี่สิบห้าไงคะ
อืม
นี่ไง
อันเนี้ยพี่สมเกียรติก็ต้องก็ต้องคุยกับตำรวจ
เออ
ให้ตำรวจเป็นคนกลางในการเจรจาว่าเออมันเกิดอะไรต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนยังไง
ถูก ยาวล่ะ พี่ว่าเคสนี้ยาวแน่นอนออกโหนกระแสชัวร์
เออ อุ๊ย
นะฮะ
ออกไปแล้วเมื่อเช้านี้
ออกแล้วใช่ไหมฮะเรียบร้อย
นะฮะ
อืม
ครับ อือหือ
อ้าว